อ้าวทีนี้มีหลายคนถามมานะว่าเขาไม่สามารถจะปลูกต้นไม้ด้วยตัวของ ไอ้ Kiwi ได้นะ kiwi browser เนี่ยครับเพราะว่าปุ่มมัน <laughs> แอบอยู่แบบนี้ หลายคนแอบอย่างนี้กด เลือก select แล้วก็ตรงนี้ มันกดตรงนี้ไม่ได้นะครับเลือกทานตะวันไม่ได้ นะเพราะมันมีปุ่มนี้ซ้อนอยู่บางคนนะไม่รู้ว่าเป็นทุกคนหรือเปล่าแต่มีบางคนถามมาแล้วพี่จะทำยังไง นะครับผมก็บอกว่าพี่ลองเข้าแบบนี้ดูครับ ก็เข้าไปเดี๋ยว เข้าไปตรงนี้นะกด3จุดข้างบนนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นเวอร์ชันธรรมดาครับ แล้วก็กด select นะครับ อ้าวมันไม่มีเหมือนกันครับแต่มันแอบอยู่ครับเมนูตรงนี้มันแอบอยู่นะกดที่เลือกตรงนี้ก่อนนะเลือกแผ่นดินแล้วก็ตรงนี้ครับ Choose Plant นะครับ แล้วก็เลือก sun ตรงนี้ครับเราจะต้องถ้าปลูกน่าจะต้องใช้แบบนี้นะเพราะของผมนี่ก็เป็นนะครับของผมก็เป็น กดเลือก แล้วก็กดเลือก แบ็กไปดูหน่อยสินี่ฮะแล้วต้นไม้ของผมมีอะไรเหลืออยู่บ้าง หมดแล้วมีแค่นี้นะครับ แล้วก็กดวางกระถางครับทีนี้ก็กลับมาหน้าจอแบบเดิมได้ครับเวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วก็กดวางกระถางลงไปนะครับกดนี่ฮะก็ได้แล้ว ประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับ Kiwi Browser มัน แอบปุ่มหรือซ่อนปุ่มก็ต้องสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้นะครับ รดน้ำหน่อยเนาะ เดี๋ยวเวลาหมด ประมาณนี้ผมก็มาปลูกป่านนี้อีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องมาเข้าป่านนี้ลืมทุกทีนี่ 1:47 น.ก็ กาคงจะเกาะไปอีกหลายวันอีกนะต้นนี้นะเหลือไว้ ก็รายได้หมดอีกนะครับ ได้ไหม ก็น่าจะไม่ได้อยู่นะ เนี่ยเห็นของผมไหมข้างล่างเนี่ย 5/15 เมื่อเช้าผมรีบกดกดกด มีเวลาให้ผมกด20นาทีกดกดยังไงก็ไม่ถึง15ครับเนี่ยดูสิ 5/15 น่าสงสาร <laughs> โอเคตอนนี้ก็น่าจะลงทุนแค่การปลูกต้นไม้อย่างเดียวแล้วเนาะ มันไม่สามารถที่จะมา เอาโบนัสจาก LE 50 แล้วก็จากกล่องสุ่มได้นะครับตอนแรกหวังว่าจะน่าจะถูกหวยบ้างกับเพื่อนเขาแบบโชคดีนะตกลงน่าจะไม่ได้แล้วครับ โอเคทุกคน อย่าเครียดนะครับอย่าเครียดตอนนี้เดฟก็พยายามอยู่เต็มที่แหละนะครับเพราะว่าเข้ามาเยอะจริงๆนะพี่น้อง เข้ามาปลูกต้นไม้กันตอนนี้เป็นชาวสวนกันนะครับโอเคทุกคนขอให้สนุกกับเกมนะครับอย่าเครียดครับสวัสดีครับผม